นายกเศรษฐาถึงขั้นต้องออกมาขอโทษเนี่ยทำโยนปากกาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห <laughs> เจอด้อมส้มเล่นเขาแล้วนะครับ ด้อมส้มเขาจับผิดเศรษฐาตอนเนี้ยนะก็คือเศรษฐาเนี่ยเขาไปงานอะไรคุยจาก คุยกับจากวินจักรยานอะนะแล้วเขาก็เซ็นลายเซ็นปรากฏปากกาไม่ออก ปากกาไม่ออกก็ทำท่านี่ปากกาไม่ออกก็วางลง อีกคนนึงก็ไปให้ขอลายเซ็น เนี่ยเซ็นเสร็จแกก็อะไรทำปากกาวางไว้วินพี่วินก็แกก็รับไม่ทันก็หล่นไป นะ เออปรากฏว่าเป็นดราม่าครับบอกโอ้โห ด้อมส้มบอกอะไรไหมนิสัยเหมือนลุงตู่เลย ดูสินะนิสัยบดี <laughs> แค่ทำปากกาหล่นวะทุเออเศรษฐาต้องบอกโอ้ขอโทษขอโทษงั้นเดี๋ยวต้องเอาปากกามาหลายๆด้ามแล้วนะต่อไปจะได้เตรียมปากกาไปหลายๆด้ามอืม ไม่เหมือนพ่อพระเอกพิธาเลยพ่อพระเอกพิธาเนี่ยนะใครมาก็ให้กอดใครมาก็ให้เซ็นหมดไม่มีปฏิเสธมีแต่คนรักพ่อพิธาพ่อพระเอก เนี่ยไงเจอเล่นแล้วเศรษฐา นี่แค่เล็กๆแล้วนี่แค่เรื่องปากกานะ ยังโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรเล่นข่าวกันใหญ่โตขนาดนี้ คือไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วไง นี่แค่ประเดิมนะ ก็เหมือนลุงตู่ครับโอ้โห ทำอะไรนิดอะไรหน่อยนะดราม่ากัน เจ็ดแปด วันส่วนพรรคก้าวไกลนะ ทำอะไรผิดนะเนี่ยหมอไอ้รองอ๋องเนี่ยไปเสียค่าปรับแล้วอะ พวกพวกส้มบอกไม่เป็นไร เออไปไปเสียค่าปรับไอ้ที่ว่าโพสต์ผิดกฎหมายอันนั้นผิดกฎหมายนะ บางคนนี่โอ้โหมีคดีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดบางบางคดีก็ทำร้ายร่างกาย บางคดีก็ขโมยทรัพย์อย่างเงี้ย อืมอย่างไอ้พิธาเนี่ย นะ โอ้โห คดีตัวเองสารพัด แต่ว่าด้อมส้มนี่กลับอวยแบบ เป็นเทพเทวดาเป็นพ่อพระเอกทำอะไรก็ดูดีทำอะไรก็หล่อไปหมด เออ ฝ่ายตัวเองนี่ไม่เคยจะดราม่าอะไรหรอกนะไอ้พวกด้อมส้มอะนะรีทวิตกันโอ้โหอยู่ในทวิตเตอร์กันเป็นหมื่นเป็น เป็นหมื่นหมื่นทวิต อืมถึงกับลงข่าวหน้าหนึ่ง นะฮะแต่พิธาเนี่ยนะโอ้โหอวยนะครับแค่เซ็นปากกาแค่ถ่ายรูปก็อวย นะแค่แค่ชาวบ้านมาขอถ่ายรูปก็อวยอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยแหละนี่แหละคือพลังของด้อมส้มพลังของ ไอ โอ ส้มมันมีมันมีผลนะ ไม่งั้นลุงตู่แกไม่แพ้หรอก นะครับเจอลุงตู่เนี่ยเจอมาหนักแปดปีอ่ะยิ่งกว่านี้เยอะ นะ ก็ทำให้แกเนี่ยนะครับถึงกับพ่ายแพ้ในโซเชียลอ่ะแกแพ้ยับเลย อืม ต่อไปเศรษฐาก็เดี๋ยวเจอครับอีกสี่ปีเจอหนักกว่านี้ นะ เจอหนักกว่านี้แน่นอน ดูซิว่าเศรษฐาจะผ่านพ้นดราม่าไอ้พวกด้อมส้มไปได้ไหม นะ เออ เดี๋ยวพอพูดอะไรผิดทำอะไรผิดปุ๊บ อุ้ยดราม่าขึ้นมาทันทีไอ้พวกด้อมส้ม เออ แล้วก็อวยพิธาต่อ นายกพิธา นายกพิธา <laughs> เออ คิดดูแล้วกันครับ โอ้โห ลุงตู่แกทนมาได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหม ทนในพวกด้อมส้มทัวร์ลงมาได้ยังไงอ่ะ เออ นี่มันยุคส้มครองเมืองครับ นะ เออ ไอ้พิธาเนี่ยทำอะไรไม่เคยผิดหรอก นะ อืม ไอ้พวกสสก้าวไกลเนี่ยทำอะไรไม่เคยผิดหรอก นะ ไม่แปลกหรอกครับที่ไอ้พวกโตโต้ยังได้เป็นสส ไอ้ไอซ์ได้เป็นสส ไม่แปลกหรอก เพราะพลังโซเชียลเขาเก่งกาจร้ายกาจมาก ด้อมส้มมันครองเมืองหมดแล้วตอนเนี้ย ต้องขออภัย ต้อง ต้องกลัวด้อมส้มหมดตอนเนี้ย นะ เออ อนาคตก็เดี๋ยวด้อมส้มครองเมือง ก็เดี๋ยวเศรษฐาก็ล่วงเหมือนเดิมครับ เลือกตั้งก็แพ้เหมือนเดิมอะ แพ้ด้อมส้มอะนะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ